ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ
โอ้โห
พี่ครับ
โอ้โหจะแพ้ใครจนจะแพ้อะ
ผมผมขอโทษครับพี่ ผมไปไหนแล้วครับผมขอโทษครับพี่ภาพไม่ตรงครับพี่ ขอโทษทีครับครับพี่
ได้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 เอ เอ็ม ดี เกินรอบเนี้ย
เจ๊เจ๊ลงหน่อย เดี๋ยวเวลา
เขาจะลอยไปชุบนะ
จังหวะนี้ว่าไงครับผม
เขาจะลอยไปชุบอะ
ตื่นเต้นจังเลยเย้อยากเล่นหน่อย อยากเล่นหน่อยอยากเล่นอยากเล่นหน่อย
แล้วลอยไปชุบไอ้เหี้ย เอ็ม ดี เขาไม่มีดูหลังบ้านเลยเหรอวะถ้าไม่มีเลยสองคนเองเหรอไม่พอเนาะ อ๋อย้ายย้าย เออเขาไม่มีคนเฝ้าเลยรีฟรีมากอ๋ออุ้ยเขาออกไปทิ้งไกลยังวะ เฮ้ยไฟกลางน้อย น้อยมาก เอาเดี๋ยวผมเอาศพต่อให้อะ คือแล้วคือแล้ว เอ็ม ดี เริ่มคือแล้วเริ่มคือแล้ว
ขอเสียงให้บิ๊กโจ๊กหน่อยเร็ว
ดิวดูหนังไอ้ดูโตโน่เยอะ
เอาเอา
รีหมดอะรีหมดอะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอา
อืม ดีหมด
สูสีสูสีสูสี
พี่คิดว่าใครชนะครับ พี่ปอ
อืม
คิดว่าใครชนะครับ
ไม่รู้ว่ะสูสีจัดเลย ถ้าถ้าให้พี่คิดนะพี่พี่ว่าน่าจะดับเบิลเฮด
อืม เอ็ม ดี ดูเยอะว่ะ เอ้ยมีตัวลูกคนหนึ่ง เอ็ม ดี ข้างหลังอ่ะ
โอ้ย
ดู
เฮ้ยเขา
สอบไอเทมดีหรือเปล่า
เขาดันมาแบบเลยหลังบ้านโคตรไกลอ่ะ
ใช่เหรอ
ให้ดีมเฮดดันไป
ใช่
ช้า
สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้พ่ายก็คือเธอไม่ต้องการ รักฉันที่ไม่มีวัน จะเป็นหัวใจ ตราบใดที่เธอรักฉันก็จะรักแค่เธอ
อุ้ย
ก็เธอไม่ให้
โอ้ยโอ้ย
มา
ไหวนะไม้อะโอ้ยเหี้ยเอาแบบรีได้รีได้รีได้หมดรีได้หมดรีได้หมด
ฉันเชื่อว่ารักเธอไม่แพ้
ตอนมาไม่ใช่ปะนะ
สิ่งใด
ใช่เหรอ
ไม่น่าเห็นปลาบอลอ่ะตรงกลาง
เออว่ะ
ใช่ปะ
เออเหมือน เอ็ม ดี คือแล้วเอ็ม ดีคือแล้ว
เยอะกว่ากลับไปเหยียบศพให้หมดกลับไปเหยียบศพให้หมด
เราสอดกัน
กลับไปเหยียบศพกลับไปเหยียบศพให้หมด
ยอมเรียนพี่
ฮัลโหลครับที่กินอยู่บนรถรบกวนออกให้หน่อยครับ
ครับครับครับ
ไว้ก่อนไว้ก่อน
พี่เปากลับไปนะครับพี่เปากลับไปแล้ว
<laughs> อุ้ยขอมาเล่นไกลยังอะ
เรามาฟังเขาบัฟได้ปะวะ
อย่าเลยน้อง
อยากได้ยินเขาบัฟกัน
ดึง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  ว่าแต่ตอนนี้ผมอยากรู้ว่าไมค์ผมปกติแล้วใช่ไหมครับไม่ดังไม่เบาเกินใช่ไหมครับ มันมันดีแล้วใช่ไหม โอเคครับผมครับผม ผมกังวลเรื่องไมค์จัดเลยตอนนี้ ปัญหาเยอะเหลือเกิน ทำให้ฉันต้องเพ้อและทำให้ฉันเริ่มคิดไป ฉันไม่คิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องธรรมดาหรอกเธอต้องมาบอกว่าเธอ
พี่โบโล
ทำอะไรยังไงกับฉัน
พี่โบโล
ครับผม
โบโลเชียร์ใคร
พี่เชียร์ทั้งคู่เลย
เหรอมันต้องเชียร์ฝั่งไหนมากกว่าหนึ่งสิ
เชียร์ดับเบิลเฮดก็ได้
เชียร์ไดมอนด์เฮดอ่ะพี่โบโลไม่เชียร์เหลี่ยมไม่ได้เหรอ
ก็เพราะว่าดับเบิลเฮดเป็นแก๊งเก่าพี่
หรอก็เคยอยู่เหรอ
ได้เคยอยู่ครับ
พี่โบโลลุงโฉมไม่คุยกับดุนแล้ว
เป็นไรอ่ะ
เขาว่าดุนเชียร์เหลี่ยมไม่ได้แล้วพี่โบแล้วพี่พี่ลุงโฉเชียร์ไดมอนด์เฮดอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไฟนี้ไดมอนด์เฮดแพ้อ่ะ
แล้วทำไงอ่ะตุ่นทำไงอ่ะ
อะ
ตุ่นไปเลยเหรอตุ่นไม่ง้อล่ะ
ตุนเชียร์เสียไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรก็เหมือนแมนยูกับลิเวอร์พูลไง
เหรอ
ถึงจะไม่ได้เชียร์ถึงจะไม่ได้เชียร์ทีมเดียวกันแต่ก็เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันได้เหมือนเดิม
เดี๋ยวลุงโฉ งอนเลยอ่ะ
พี่ก็งอนเหมือนกันพอเราไม่คุยกันละ
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเขาไล่
พี่อยากมีสาวทางบ้านแบบเองบ้างว่ะเบื่อ
โห พี่ก็เลิกติดเกมก่อนครับแล้วออกไปข้างนอกเดี๋ยวมีสาวทักมา
อยากมีสาวเว้ย
แล้วเมื่อวานใครซึมนี่ตอนตีสามตีสี่
อุ้ย
อะไรนะครับน้อง
นั่งเพ้ออะไรเหมือนพวกแบบ ชีวิตขาดอะไรตายอยากอะ
ไม่ก็ก็ไม่ก็ไม่รู้ว่าเขาไปนอนแล้ว
เหงา S
ก็นึกว่า เขาเมินกัน
U S เหงาสัสสัสแหม ชีวิตนี้เหมือนไม่มีอะไรให้ทำอ่ะจะหาแต่ผู้ยงผู้หญิงอย่างเดียวชีวิตนี้ไม่
ก็บอกแล้วฮะ ก็บอกแล้ว
โอ้โห
เอาแล้วนะเอาแต่ผู้หญิง
ว่าให้มองทางมัวแต่มองเธออย่างเดียวไง
ไม่ผมก็ลงไปงั้นแหละเผื่อพี่ชายผมจะโทรมาชวนผมไปเล่นเกมมั่ง
จังหวะนี้ว่าไงครับผมจังหวะนี้ดับเบิลเฮดโดนหรือเปล่า อ่ะน้องเจลาไปกันเดี๋ยวา เห็นไฟแล้วหายใจไม่ออกว่ะไม่อยากดูละ เดี๋ยวเราดูลุ้นสกอร์ทีหลังเอา นั่งขึมเป็นชั่วโมงอะ ให้ทำนู่นทำนี่บ่น พอ
ใครอะพี่
พอพอสาวทักมาเสียงกระเติกจัดอะ พูดอะไรนิดหน่อยขำอะเหมือนเส้นตื้นอะพอมีสาวอะ
อันนี้พี่ว่าใครเนี่ย
แถวนี้เหรอแถวนี้แหละ
ไม่มันก็ต้องนิดนึง
คนเรานี่เวลาจะอารมณ์ดีได้นี่ ต้องพึ่งสิ่งของอะหรืออะไรต้องพึ่งความรู้สึกหรือยังไง
อะไรนะครับ
คนเรามันจะมีความสุขได้มันก็ต้องมีความสุขได้ด้วยตัวเอง
ด้วยตัวเองนี่ครับด้วยด้วย
อันนี้จะหาสาวอย่างเดียวเลยถ้าไม่มีสาวนี่ก็ความสุขหาไม่ได้แล้วว่างั้น
ด้วยไฟแช็กครับมีความสุขด้วยไฟแช็ก
ผู้หญิงนี่คือความสุขอย่างเดียวเลยเลยไง
ไฟแช็กครับ ไม่ไม่ใช่ครับไม่ไม่ใช่ผู้หญิงครับ อะไรมีความสุขผมทำทุกวันครับ
ไม่สาวก็กัญชาสองอย่าง สุขภาพจิตพังหมด
โอ้โห
ร่างกายก็พังสุขภาพจิตก็เสีย ใช้ชีวิต ดู limit ด้วยน้อง พี่เป็นห่วง
เอาไปเลยครับเอาไปเลยครับไม่เอาไม่เอาแล้วครับพี่
หยอกครับหยอกครับเอาไปเลยครับ
ได้ไหม
ขับรถทักทายเฉยเอาเลยเอาเลย
ใช่
ยา
เฮ้ย เฮ้ย
อาการแบบนี้มันเป็นอย่างไร เธอน่ารักเกินไปฉันเป็นแบบนี้ all day all night
เวอร์จัด ไม้อะไรเนี่ย
ฉันเลยกลัวว่าเธอ จะมารอลองให้รักและทิ้งฉันไป โอ้ตัวอื่นมีเยอะแยะน้องกลับไปดูตัวอื่นดีเหงา ทำงานหน่อยเว้ยเซนทำงานหน่อยเว้ย เจนายน้อง
ครับครับ
พี่ไม่ชอบหมาเด็กหรอเอ้ยเสียงอย่างหล่อ นัมเบอร์วันในดวงใจพี่เลยน้องชาย อ้าวเรื่อง ภูมิใจตัวเองจริงเลยวะ เราเราเราถึงขั้นที่ต้องมานั่งดูคนอื่นเล่นเลยเหรอวะ มัน
แก๊งเราไม่มีเล่น
อะไรอะพี่
ต้องดูคนอื่น
มันเหงาไปวะพี่ว่า ถ้าเราต้องมานั่งดูคนอื่นเล่นอย่างงี้พี่ว่ามันเหงาเกินวะไม่ไหววะน้อง
สามคนไปเล่นอะไรมาครับ
ใช่ อันนี้มันเหงาจริงนะ แต่ชินแล้วเด็
เขาเล่นกี่ไฟท์ครับเจนาย
สามไฟพี่สามไฟ
อ๋อ
ดับเบิลเฮดนำโอ้ดับเบิลเฮดสบาย ดับเบิลเฮดมันดับเบิลเฮดมันเพิ่งเล่นกับอันนี้มากากินังมาใช่ปะมันโดนกากินังนวดไปตั้งห้าสองมันได้บทเรียนไปเยอะแล้ว
รอแลเหมือนที่เราโดนสามศูนย์อะ
ได้บทเรียนไปเยอะแล้วมันดูแล้วว่าควรทำไง อันนี้ขอไปเซตใหม่ไหมหรอ จูนกัน story เดียวก็จูนกันติดแล้ว
ใช่ครับแต่ที่เราแพ้ก็กินนางเพราะว่าเราเรายังแบบขาดประสบการณ์อยู่ใช่ไหมครับพี่ชาย
อืมโอ้ ดูคนเราดิ
ประสบการณ์ไฟจริงอ่ะไม่เหมือนจริงอ่ะไม่ไม่เหมือนตอนซ้อมอ่ะ
แต่เราแพ้จริงๆเราแพ้ไม่ได้เยอะนะเราแพ้อุ้มเว้ย พูดจริง
ใช่ครับ
แต่พี่ไบร์ทมาทันอันนี้รู้ได้ไงเนี่ย
อะไรครับ
มาทันเหรอเนี่ย
จริงๆตามตามแผนที่พี่
ท่านไหนครับท่านแจ็คกี้นะครับ
เป้าหมายที่พี่ตั้งไว้อะแม่งโคตรสวยอะแต่ว่า เซตหลังบ้านมาคุมไบหน้าไฟอะไรเงี้ยโอ้โหมันโดนแบนแล้วมันพังแบบตุลุยตุยเป้ง ซวยเหล่งกันไปหมด
อะไรก็ไม่รู้งงไปหมดแล้วตอนนั้น
คาดหวังก็ผิดหวัง พอปองปองปองกับชีวิตเรา
ครับ
ถ้าเราเราเล่นเราเล่นดึงศพอะมันไม่ยากนะ
ชิว
หน้าฝ่ายก็ไม่ได้โดนกลืนไว้แล้วขนาดนั้นนะ
เออเราตายยากด้วยตอนเจอกากินังอะ
ก็ ใช่ครับ
โดนลั่นโดนแดงใครใครโดนเหรอครับ ใช่คนที่ผมรู้จักไหม
ดูเหมือนว่า DMH ก็จะคืนนะไฟนี้ครับ
ถ้าไม่ใช่อ่ะ ไม่ไม่ต้องบอกก็ได้ครับ ไอจินโดนปะไอจินโดนปะ
เหลือไม่เกินห้าคนนะครับ ดี เอ็ม ดี
ชูโน่ไหนครับนี่ เจนใหม่ป่ะครับถ้าเจนใหม่ผมไม่รู้จัก ผมรู้จักแต่พวกเซตเก่าพวกเซตไอจินอะถ้าไม่ใช่เซตไอจินคือไม่รู้จักแล้วครับ ปะเรา พอแล้ว
รอครับ
เราดูเขาเล่นเยอะกันไปแล้ว ใช้ชีวิต ต่อ
เราอยากเล่นมากครับแต่ว่าไม่ได้เล่นนะครับ
ใช้ชีวิตของตัวเอง
นะครับไม่เคยตายเลย
อยาก
พอแล้ว
อยากเล่นบ้างเนาะ พูดจริงเลย
เล่นอะไรครับเจนายเจนายอยากเล่นอะไรครับ
ไม่หมายถึงอยากเล่น story แบบเนี้ย
อ๋อ เราเล่นอย่างเงี้ยครับ
อืม อยากเล่น
หรือว่าเจนายอยากเล่นกับสาวไม่ได้พาไป
ไม่ไม่ไม่
อุ้ยแต่จะว่าไปเราอยู่ดึกอยู่เนี่ยใช่ปะ
ใช่ครับนี่ตีอูตีหนึ่งครับตีหนึ่งครับ
ใช่จะตีหนึ่งแล้ว
เออเราเราอยู่ดึกกันอยู่เนี่ย พูดไปเล่นไป
ผมอยู่อันตีห้าครับ เจนายก็ดึกครับใช่ไหมเจนาย
วันนี้ผมไปพักเลยผมปวดหัวจัดเลย
เวลาเป็นอะไรนะอ๋อปวดหัวเหรอ
ใช่ใช่
กินยานะครับกินยานะครับ
กินเหล้ากินเหล้า
ดีครับดีครับ เรียบร้อยพรุ่งนี้เจนายเป็นโควิดครับโอ้สวย
โอ้ถ้าอยู่บ้านเป็นโควิดนี่ก็สุดยอดเหมือนกันอะ
เขาเป็นมีทางเป็นไม่ได้ครับเผื่อที่บ้านเขาเอาติดมาอะไรไง